สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกร สิทธิจริยาภรณ์อีกครั้งนะครับ คำถามหนึ่งครับซึ่งเป็นคำถามที่ผมว่าแหมมีรสชาติพอสมควรนะครับ คือก็มีคนหลายคนถามผมว่าอาจารย์ครับอาจารย์คะพระเจ้าของเราเนี่ยหรือพระเจ้าคริสเตียนเนี่ยผู้ชายหรือผู้หญิง เพราะว่าดูพระคัมภีร์เนี่ยมักจะพูดถึงพระบิดาพระบิดาตกลงพระเจ้าของเราเนี่ยผู้ชายหรือผู้หญิงครับ แหมคำถามนี้สนุกจริงๆครับ เอาละครับเพื่อจะได้คำถามที่เข้าใจผมขออนุญาตนะครับที่จะมีผู้ช่วยซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับมาช่วยผมด้วยนะครับ เราจะพบกับผู้ช่วยผมนะครับ เอาละครับตอนนี้เรามาถึงคำอธิบาย ที่ของคำถามที่ว่าพระเจ้าของเราเนี่ย เป็นพระเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับมีโอกาสอ่านพระวจนะของพระเจ้าพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับหน้าแรกๆเลย ท่านก็จะเห็นว่าพระคัมภีร์บันทึกอย่างนี้ครับบันทึกบอกว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามอย่างพระฉายาของพระเจ้าตามอย่างพระฉายาของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นให้เป็นชายและเป็นหญิง เอาตรงนี้ก่อนครับพระเจ้าเปิดเผยชัดเจนครับว่าไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงถูกสร้างตามอย่างพระฉายาของพระเจ้าถ้าเช่นนั้นเนี่ยพระเจ้าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเอาละครับ ผมจะเรียนเชิญผู้ช่วยผมนะครับ ผมมีสามตารางสามช่องนะครับ ช่วยวาดหน้า คน ฝรั่งหน่อยครับ ฝรั่งนะครับ ไม่ใช่ผลฝรั่งนะครับหน้าฝรั่งนะครับ วาดฝรั่งนะครับ โอเค ผมด้วยครับผมด้วยผมผมผมโอเค ฝรั่งนะครับอ่าวาดวาดวาดจีนครับจีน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  จีน วาดคนจีนครับ จีนนะครับจีนโอเค ผมหน่อยครับผมผมจีนอ่าวาดไทยครับวาดไทยครับวาดไทยครับวาดไทย หน้าไทยนะครับวาดหน้าคนไทยนะครับ นะนะ ผมว่าผู้ช่วยผมคงจะมีปัญหาทางฝีมือนิดหนึ่งนะครับมันดูไม่ออกว่าเป็นคนฝรั่งหรือคนจีนหรือคนไทยนะครับเอาละผมจะวาดให้ผู้ช่วยผมเองแล้วกันนะครับผู้ช่วยดูแล้วกันนะครับอ่ะถ้าหน้าฝรั่งหน้าเป็นอย่างนี้ครับหน้าฝรั่งก็เป็นหน้าอย่างนี้ครับนี่ฝรั่ง นี่หน้าฝรั่งครับฝรั่งเห็นไหมครับนี่ฝรั่งฝรั่งฝรั่งครับนะโอเคถ้าหน้าจีนครับหน้าจีนหน้าอย่างนี้หน้าจีน นี่หน้าจีน นี่จีนครับจีนจีนไหมถ้าไทยไทยไทยก็อย่างนี้ครับไทยไทยอย่างนี้ไทยไทยไทยนี่อย่างนี้ นี่ไทยครับนี่ ไทยเห็นไหมไทยเห็นไหมโอเค คุณดูก็รู้นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือหน้าฝรั่ง หน้าจีนและหน้าอะไรครับหน้าไทยกรุณาช่วยวาดวิญญาณจีนวิญญาณไทยวิญญาณฝรั่งหน่อยครับ
วาดยังไงคะ
ช่วยวาดหน่อยครับ วิญญาณของฝรั่งวาดยังไงครับ คุณยังจะวาดได้อีกเหรอครับ เห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับคุณวาดฝรั่งคุณวาดจีนคุณวาดหน้าไทยวาดได้ครับเพราะมีอะไรครับ เพราะมันมีเนื้อหนังรูปร่างเนื้อหนังมันจึงแบ่งได้อะ ผู้ช่วยผมอาจจะมีฝีมือวาดชาติไปได้แต่แต่ภาพนี้รับรองเจ้าหล่อนวาดได้แน่นอนครับวาดหน้าผู้ชายหน่อยครับ ให้ดูว่าเป็นผู้ชายนะครับ เออเออชัดๆอืมเอามีผมด้วยครับมีผมด้วยอ่าแน่ใช้ได้เลยครับ เยี่ยมมากลูกตาหายไปไหนแล้วครับ อ่าโอเควาดผู้หญิงหน่อยครับวาดผู้หญิงผมว่าเหมือนโดเรมอนนะครับ อ่าผู้หญิงครับมีขนตาไหมครับผู้หญิงมีขนตาหน่อยเออขนตาอ่าผมเป็นไงครับผู้หญิง นะครับโอเคอ่ะตอนนี้ลองวาดวิญญาณผู้ชายวิญญาณผู้หญิงหน่อยครับ
วาดไม่ได้
วาดไม่ได้ครับ <laughs> เห็นไหมครับเมื่อไหร่นะครับถ้าเป็นรูปร่างเนื้อหนังนี่นะครับมีเนื้อหนังเนี่ยคุณแบ่งได้ว่าไทยจีนฝรั่งคุณแบ่งได้ว่าเป็นผู้ชายหรืออะไรครับผู้หญิงแต่เมื่อพูดถึงวิญญาณ วิญญาณไม่ถูกจำกัดด้วยรูปร่างรูปลักษณ์ครับ พระคัมภีร์บันทึกบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณดังนั้นเนี่ย พระเจ้าไม่ใช่ทั้งเพศหญิงและเพศอะไรครับเพศชายพงอยู่นอกเหนือรูปร่างรูปลักษณ์ที่ถูกจำกัดด้วยโลกวัตถุมวลสารดังนั้นพระเจ้าไม่ใช่ทั้งเพศหญิงเพศชายพงเนื้อแท้เป็นวิญญาณที่มองไม่เห็นครับแต่เป็นวิญญาณที่บริสุทธิ์เป็นวิญญาณแห่งพระผู้สร้างดังนั้นพระเจ้าไม่ใช่ทั้งเพศหญิงและเพศชาย แต่พระเจ้าทรงสร้างผู้ชายผู้หญิงตามอย่างพระฉายาของพระเจ้าหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าวิญญาณของมนุษย์ ถูกสร้างเหมือนกับพระเจ้านะครับวิญญาณของมนุษย์ถูกสร้างเหมือนพระเจ้าไม่ว่าวิญญาณผู้หญิงหรือวิญญาณผู้ชายต่างก็ถูกสร้างตามอย่าง ลักษณะหรือรูปแบบของพระเจ้า แต่การที่พระเจ้าเปิดเผยในพระคัมภีร์ว่าพระองค์เป็นพระบิดาพระบิดาเพราะว่า คำว่าผู้ชายเนี่ยเป็นลักษณะของผู้นำครับส่วนผู้หญิงเนี่ยเป็นตัวแทนของผู้อะไรครับ อุปถัมภ์นะครับทำไมต้องเปิดเผยว่าพระบิดาเพราะพระบิดาเนี่ยเป็นผู้นำนะผู้ชายลักษณะผู้นำส่วนผู้หญิงเนี่ยเป็นลักษณะของอะไรครับคู่อุปถัมภ์ มนุษย์ผู้ชายผู้หญิงมีหน้าที่สำแดงพระลักษณะของพระเจ้า ผู้ชายถูกสร้างตามอย่างพระฉายเจ้าพระฉายาพระเจ้าเพื่อสำแดงความเข้มแข็งของพระเจ้าส่วนผู้หญิงนะครับสำแดงพระลักษณะของพระเจ้าในความอ่อนโยนอ่อนสุภาพอ่ะไม่เชื่อมาดูกันครับขอเชิญน้องยืนตรงนี้นะครับอ่ะน้องช่วยมือขึ้นอย่างนี้ครับ และพูดประโยคนี้นะครับ พี่น้องทั้งหลาย
พี่น้องทั้งหลาย
เดี๋ยวผมพูดจบก่อนแล้วพูดทีเดียวเลยนะครับ พี่น้องทั้งหลายกลัวทำไมลุกขึ้นมาสู้
พี่น้องทั้งหลายกลัวทำไมลุกขึ้นมาสู้
ใช่ไหมคุณดูดิครับพอผู้หญิงพูดเป็นไงครับพี่น้องทั้งหลายกลัวทำไมลุกขึ้นมาสู้เสร็จเลยครับเห็นไหมแต่ถ้าผู้ชายเป็นไงครับมีพลังครับพี่น้องทั้งหลายกลัวทำไมลุกขึ้นมาสู้เห็นไหมดังนั้นผู้ชายสำแดงความอะไรครับเป็นผู้นำความเข้มแข็งของพระเจ้าการที่พระคัมภีร์บันทึกว่าพระองค์เป็นพระบิดาเพื่อจะบอกถึงผู้นำนะครับลักษณะผู้นำแต่พระเจ้าไม่ใช่ถ้าผู้ผู้ชายผู้หญิงนะครับพวกอยู่นอกเหนือขอบเขตนั้นส่วนผู้หญิงเนี่ยมีความอ่อนสุภาพของพระเจ้าซึ่งผู้ชายสู้ไม่ได้อะไม่เชื่อครับ สมมุติว่าผู้หญิงนะครับมีลูกนะครับมีลูกวันหนึ่งลูกร้องไห้ผู้หญิงจะโอ๋ลูกโอ๋แล้วผู้หญิงเนี่ยโอ๋ลูกนะครับเสียงของเจ้าหล่อนจะหวานมากเลยครับอ่ะขอน้องช่วยโอ๋ลูกหน่อยครับเช่นพูดอย่างนี้นะครับโอ๋ลูกอย่าร้องไห้นะโอ๋นะโอ๋อย่างนี้ พูดสิครับหวานหวานหน่อยครับ โอ้ลูกอย่าร้องไห้นะโอ้
โอ้ลูกอย่าร้องไห้นะ
โอ้โอ้เห็นไหมครั้
โอ
บหวานไหมครับคุณลองให้ผู้ชายโอ้ลูกสิครับโอ้ลูกอย่าร้องไห้นะโอ้อันนี้ฝันร้ายเลยนะครับเห็นไหมดังนั้นเนี่ยผู้ชายทำหน้าที่ของผู้ชายผู้หญิงทำหน้าที่ของผู้หญิงแต่ทั้งสองคนมีหน้าที่ในการสำแดงอะไรครับ พระลักษณะของพระเจ้าให้ปรากฏออกมาดังนั้นพระเจ้าไม่ใช่ทั้งเพศชายและเพศหญิงพระองค์อยู่นอกเหนือโลกวัตถุมวลสารพระองค์สร้างมนุษย์ผู้ชายผู้หญิง ตามพระฉายาของพระเจ้ามนุษย์ผู้ชายผู้หญิงมีหน้าที่สำแดงอะไรครับ พระลักษณะพระเจ้าให้ปรากฏออกมานะนี่ก็คือคำตอบที่ว่าพระเจ้าของเราผู้ชายผู้หญิงพระเจ้าไม่ใช่ทั้งผู้ชายผู้หญิงพระองค์เป็นผู้สร้างพระองค์อยู่นอกเหนือขอบเขตของวัตถุมวลสารแต่ผู้ชายผู้หญิงมีหน้าที่สำแดงพระลักษณะของพระเจ้าเพราะฉะนั้นนะครับคำถามที่ว่าพระเจ้าของเราเนี่ยผู้ชายหรือผู้หญิงคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือพระเจ้าไม่ใช่ทั้งผู้ชายและไม่ใช่ทั้งผู้หญิงพระองค์อยู่นอกเหนือขอบเขตของโลกวัตถุมวลสารพระองค์มีเนื้อแท้เป็นวิญญาณบริสุทธิ์และพระองค์ทรงสร้างผู้ชายผู้หญิงให้ทั้งสองคนนั้นสำแดงพระลักษณะคือลักษณะชีวิตของพระเจ้าให้ปรากฏออกมาทั้งความเข้มแข็งและความอ่อนโยนนะครับพบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่ม กับผมอาจารย์นิกร สิทธิจริยพรในครั้งต่อไปได้นะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับ